45 องศาจริงจัง โอ้ จะเป็นลมแล้วจ้ะประเด็นคือไม่รู้ด้วยว่าถูกทางหรือเปล่า ขอบายนะ เสาดินนาน้อยนะจุดนี้คือนาไหม้แล้วฮ่า สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง I GO ON เช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิป part 4 ของการไปเที่ยวน่านครั้งนี้นะคะ คลิปนี้พี่จะพาทุกคนไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติขุนสถานนะคะ ขับรถจากตัวเมืองน่านมาประมาณ 90 กว่าโลนะคะ ก็จะถึงชั่วโมง 2 ชั่วโมงประมาณนี้ จะผ่านอำเภอนาน้อย แล้วก็จะผ่านจุดแวะตรงนี้ จะพาทุกคนมาเที่ยวที่เขาเรียกว่าเสาดินนาน้อย เป็นทางผ่านพอดี โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่เข้ามาแล้วนะทุกคน เอ้ย มีหลายแท่งเลยอ่ะ อันนี้คือก็เป็นแท่งหนึ่งสูงเลยนะคะ คือบริเวณนี้ก็จะประมาณนี้เลย นี่ เดี๋ยวจะถ่ายให้ใกล้ๆอีกให้ดูอีกทีนะคะ คือพื้นที่เขาแบบกว้างเลยนะ ประมาณ 20 ไร่นะคะ แล้วก็เป็นแท่งเนี้ย หลายๆแท่งมีหลายบริเวณ เจ้าหน้าที่เขาพูดเมื่อกี้นะ เขาบอกว่ามีอายุแบบราวๆ 36,000 ปีจนถึง ไม่เกินแสนปีอะประมาณนี้ แบบประมาณว่าเป็นแบบ ยุคหินเก่าอะไรอย่างนี้เลยนะ แล้วก็สันนิษฐานว่าตรงนี้เคยเป็น ทะเลมาก่อนอะไรประมาณนี้ แล้วก็เหมือนแบบผ่านกาลเวลายาวนาน โดนน้ำกัดเซาะอะไรเงี้ย จนกลายมาเป็นแบบแท่งประมาณนี้นะคะ ห้ามปีนป่ายนะคะนักท่องเที่ยว ถ้าพังแล้วพังเลยจะไม่มีอีกแล้วนะ ก็ขออนุญาตเข้าร่มก่อนนะคะ ณ จุดนี้คือหน้าไหม้แล้วค่ะ เข้าร่มแป๊บหนึ่งจากเสาดินนาน้อยนะคะ ร้อนมาก ร้อนระอุหน้าไหม้เลยจ้า ก็เดี๋ยว เดินทางจากเสาดินนาน้อยนี่แหละ ไปที่อุทยานแห่งชาติขุนสถานจังหวัดน่านต่อเลยจ้า จากจุดนี้นะคะ ไปอุทยานก็ประมาณ 30 โลมั้ง น่าจะนะ โอเค ก็เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนค่ะ นี่ก็คือทางขึ้นอุทยานขุนสถานนะคะ โค้งโค้งโค้งหลายโค้งหน่อย แต่ไม่ได้ชัน นี่ก็ประมาณนี้ นะจ๊ะ ตอนนี้เหลืออีกประมาณ 26 กิโลจะถึงข้างบนนะคะ นี่ทางผ่านมีแบบข้ามแม่น้ำด้วยจ้า วิวสวยอยู่นะ ถึงแล้วอุทยานแห่งชาติขุนสถาน กี้ก็ชำระ ค่าเข้าอุทยานคนละ 20 บาทนะ แล้วก็มีค่ารถ 30 บาท ก็ขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะจ๊ะ ส่วนบ้านพักก็จองมาล่วงหน้า แล้วก็ไปจ่ายตังค์วันเข้าพักเลยนี่นะคะ เข้ามาข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ถึงข้างบนอุทยานแห่งชาติขุนสถานแล้วนะคะ เห็นตรงนี้ไหมตรงนี้ก็คือเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแล้วก็มีร้านอาหารร้านกาแฟตรงนี้ด้วยนะ อันนี้พิมพ์จองบ้านพัก อุทยานนะคะ มาล่วงหน้าก็มาจ่ายชำระเงินตรงนี้เลยแต่ร้านอาหารตรงนี้จะปิดประมาณ 4:30 ฉะนั้นเตรียมตัวให้พอให้ทันเวลาด้วยนะจ๊ะ โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูบ้านพักกันว่าเป็นยังไง นี่นะคะ อันนี้คือบ้านพักของเรา ชื่อว่าบ้านแม่จอก มีทั้งหมด4หลังนี่ จะไล่ไปทางนู้นเบอร์4อันนี้บ้านของเราเบอร์1นะคะ มีที่จอดข้างๆเรียบร้อย เลิศมากทุกคน ตอนแรกนึกว่าจะแบบเป็นสเต็ปแบบไม้ๆบ้านอุทยาน ปรากฏ ดูแบบใหม่มากเลยนะคะ แล้วก็ดูใหญ่ อ่ะเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกันนะคะ มีโต๊ะข้างหน้าให้ด้วยเนาะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ นี่ทุกคน บอกว่าห้องใหญ่มาก แล้วเป็นแบบห้องใหม่ มีเตียง อย่างเงี้ยคือแบบอ่ะเอาจริงๆนอนได้ห้าคนอะ4 ถึง 5 คนได้เลยนะคะ มีพัดลมติดเพดานให้ มีแอร์จ้า มีห้องน้ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเปิดไปดูห้องน้ำให้ดู อันนี้คือห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้ มีอ่างล้างหน้า มีน้ำอุ่นนะคะ อ่ะประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นโต๊ะ ชั้นวางของทั่วไป มีผ้าขนหนูให้เรียบร้อย มีน้ำเปล่า มีแก้วให้นะคะ ส่วนอันนี้ คือ อุ้ยเป็นระเบียงหลังบ้านนะคะ ก็กว้างเลยอ่ะ ก็คือมานั่งได้อีก นี่อันนี้ก็คือเป็นบ้านข้างๆ ซึ่งอยู่ติดกัน ข้างหลังก็เป็นป่า เขาลำเนาไพรนะคะ ราคาบ้านพักของอุทยานแห่งชาติขุนสถาน คืนละ800 บาทเท่านั้นแล้วอยู่ได้หลายคน พี่ว่า 4-5 คนก็อยู่ได้อะที่นอนใหญ่นะคะ โอเค800 บาทเท่านั้นอะทุกคนดีมาก แต่ถ้าใครไม่อยากแบบนอนบ้านพักแบบนี้ ก็มีร้านกางเต็นท์เหมือนกัน ก็ตอนแรกพิมจะจองกางเต็นท์เหมือนกัน แต่ทีนี้มันเต็ม เต็นท์เต็มนะคะ ก็เลยอ่ะมีบ้านพักว่าง ก็เลยจองบ้านพัก แต่ซึ่งโอเคมากเลยดีมาก ข้างหลังข้างๆบ้านพักก็เป็นแบบวิวภูเขาด้วย เดี๋ยวไปดูกัน เดินทางมาถึงช่วงเย็นนะคะที่อุทยานแห่งชาติขุนสถาน ฟื้นคืนชีพแล้ว ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ 5 โมงครึ่ง เดี๋ยวเราจะเดิน ขึ้นไป หอบ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปบน อะไรนะ จุดร้านอาหาร จุดศูนย์บริการนักท่องเที่ยว แล้วก็เลยขึ้นไปอีก 350 เมตร มันจะมีจุดเหมือนคล้ายๆว่า ชมวิว จุดชมวิว ดูพระอาทิตย์ นู่นนี่นั่นนะคะ เดี๋ยวไปดูวิวข้างบนกัน เดี๋ยวขอตัวไปเดินขึ้นเขาไปก่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณ ร้านอาหารอ๋อ หอบ เราต้องเดินขึ้นเนินไปทางนู้นอีกประมาณ 350 เมตร เพื่อเป็นจุดชมวิว ไปดูค่ะ ตอนนี้หอบแล้วไม่ไหวแล้ว จะเป็นลมไหม ไปดูกลางมา เอาแล้วไง เดินขึ้นมาถึงทางแยก ไปทางไหนล่ะ งง ไม่มีป้ายด้วยจ้า แล้วเนินสูงมากจ้า เราเลือกมาทางซ้ายนะคะ ทางที่มันชันๆ 45 องศา เพราะว่ามันมีแผนที่ เราอยากหาจุดชมวิวนะฮะ นี่ ก็น่าจะไอสถานี 360 องศาตรงนี้แหละ น่าจะเดินจากจุดเริ่มต้นไปสถานีเดียว ถ้าเดินรอบนี้ทั้งหมดมันคือระยะทางประมาณ 3.5 กิโลนะคะ ซึ่งไม่ไหวแน่นอนจ้า ขอสถานีแรกพอนะจ้า ไปจ้า ดูทางจ้า ในกล้องอาจดูรู้ป่ะไม่รู้ แต่ของจริงคือ 45 องศา เป็นลมไปเลยจ้า ทุกคน 45 องศาจริงจัง โอ้ จะเป็นลมแล้วจ้า ประเด็นคือไม่รู้ด้วยว่าถูกทางหรือเปล่า ถ้าผิดทาง ก็ ขอบายนะ <laughs> พระอาทิตย์จะตกแล้วด้วย พี่ไม่ไหวแล้ว พี่จะลม ไปกันต่อค่ะ ปรากฏว่าสรุปทางที่เดินไปเมื่อกี้ ไม่รู้ถูกหรือเปล่า ก็ชันมาก แต่คิดว่าถูกเดินต่อไปแบบ 350 เมตรอะซึ่งมันทางมันแบบ 45 องศา ก็ไม่ไหวแล้ว แกเป็นลมแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็คือเดินลงมาถึง ข้างล่างแล้ว หอบมาก ขอนั่งพักแป๊บนึงนะฮะ ก็ เดี๋ยวจะคงดูพระอาทิตย์ตกแถวๆร้านอาหารตรงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแถวนี้นะคะ แต่ถ้าใครแบบมีแรง แข็งแรงเนี่ยก็เดินขึ้นต่อได้เลย มันจะเป็นแบบเส้นทางศึกษาธรรมชาติแบบ3 กิโลกว่านะฮะ ถ้าเดินรอบ ไม่ไหวละ หัวใจเต้นตุบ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 รัวเลยจ้า โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันตรงนู้นดีกว่า ตรงนู้นก็เห็นภูเขาอยู่ ไป คือลานกางเต็นท์ของอุทยานนะคะ นู่น เห็นไหมเห็นก้อนเมฆไหมอุ้ย ก้อนเมฆฟรุ้งฟริ้งมากๆเลย ดูแบบพาสเทลมากนะคะ สวยๆ นี่นะคะก็เป็นวิว ภูเขา พระอาทิตย์ตกฝั่งนี้นะคะ ที่ขุนสถาน ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ก็สวยดีนะฮะ เฮ้ ก็ดูวิวพระอาทิตย์กันเสร็จไปหน่อยนึงแล้วเนาะ วิวสวยนะจ๊ะ หลังจากที่เราดูวิวเสร็จ และนี่คืออาหารเย็นของเรา ข้าวเซเว่นนั่นเองจ้า <laughs> เพราะว่าร้านค้าที่เนี่ยเขาปิดเร็ว 4:30เย็นอ่ะเขาก็ปิดแล้ว เราก็เลยเหมือนแบบ มีความพร้อมนิดนึง เตรียมมาจากข้างล่างนะคะ เรียบร้อยขนมสบงเสบียงพร้อม เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน เดี๋ยวพา ไปดู ตอนเช้าๆอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ ไปกินข้าวแล้ว เจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย อรุณสวัสดิ์ตอนนี้ประมาณ 7-8 โมงเช้าแล้ว อากาศก็เย็นประมาณ 14-15 องศาเลยนะ ก็เดี๋ยวไปดูตรงนั้นกัน ข้างๆที่พักเขาจะเป็นแบบที่ชมวิวนิดนึง มีทะเลหมอกด้วยทุกคน มีหมอกด้วยนะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ทุกคน อันนี้คือ ที่ชมวิวข้างๆที่พักนะคะ ข้างๆบ้านพักเลย มีหมอกด้วย เป็นแบบเบาๆเบาๆ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มากินข้าวเช้าที่ ร้านอาหารของอุทยานนะคะ ก็เป็นกับข้าวง่ายๆ ข้าวก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ย จะบอกว่า ตรงข้างหลังร้านอะมีจุดชมวิวด้วย เดี๋ยวไปดูกัน เนี่ยค่ะ ก็เป็นร้านอาหารเล็กๆในอุทยานนะคะ ข้างนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยว ทั่วไปนะคะ อันนี้ก็มีแบบกับข้าว ข้าวไข่เจียว ข้าวกะเพรา ผัดคะน้า ไข่ดงไข่ดาว อย่างเงี้ยประมาณนี้ทั่วไปนะคะ นี่เป็นลานจุดชมวิวหลังร้านอาหารทุกคน ก็โอเคอยู่นะ นี่ข้างล่างก็เป็นพวกลานกางเต็นท์นะ อันนั้นก็คือที่พักเราลงไปทางนู้นเป็นบ้านพัก เสียงลมเข้าแน่เลยอะ นี่ โอ้โห เสียงลม ต้องขออภัยเสียงลมด้วยนะคะทุกคน แต่ลมแรงจริง นั่นคือก๋วยเตี๋ยวที่เราสั่ง ในนี้เขาบอกว่ามีแต่หมูนะ ใครไม่ทานหมูก็เตรียมอาหารขึ้นมาด้วยนะจ๊ะ ประมาณ8โมงกว่าเจ้าหน้าที่เขาออกมาเรียงแถวกัน เวลาเข้างานอะไรอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> เรียงหน้ากระดานเลยอะ ถามพี่ทหารคนนี้เดินผ่านมาพอดีเขาบอกหัวหน้ากำลังเหมือนมอบนโยบายให้ลูกน้องนะคะ นี่ก็ต้องมาแบบ ยืนรายงานตัวกันแบบนี้เลยนะจ๊ะ ข้างๆร้านข้าวนะคะ ก็มี ร้านกาแฟ ข้างๆ อุ๊ยเสียงลมอีกแล้ว แล้วก็มานั่งชิลได้ก็จะมีแบบจุดนั่ง ชมวิวตรงนี้ได้อีก เฮ้ยหมอกมาหมอกมาทุกคนดูดิ โอ้ย จบไปแล้วนะคะกับการมาสัมผัสอากาศเย็นและธรรมชาติที่อุทยานแห่งชาติขุนสถานจ้าจังหวัดน่านนะคะ คือที่เนี่ยจะอยู่ที่อำเภอนาน้อยอยู่ทางใต้ของจังหวัดน่านนะคะ ที่เนี่ยก็จะ ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรมากมาย ก็คือเหมือนมาชมวิว ชมหมอกกางเต็นท์มากินข้าวอะไรเงี้ยรับบรรยากาศประมาณนี้เนาะก็ชิลๆดี แล้วก็ไม่ได้ขึ้นยากคือไม่ได้ชันมากจากจังหวัดน่านนะคะ ประมาณ 90 กว่าโลจากตัวเมือง แล้วก็ดูดิวิวสวยมากนะทุกคนใครมาเที่ยวน่านนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาที่อุทยานแห่งชาติขุนสถานนะทุกคนมันชิลมากนะคะ แล้วคนไม่เยอะคนไม่แน่นเลยนะคะ จบไปแล้วนะคะทั้ง 4 part สำหรับการมาเที่ยวน่านก็คืออย่าลืมย้อนไปดูนะทุกคนคลิปแรกที่หมู่บ้านสปันอำเภอบ่อเกลือมา part 2ก็คือดอยสกาด อำเภอปัวมีความลืมแล้วก็ part 3ไปเที่ยวตัวเมืองน่านนะคะ ส่วน part นี้ part สุดท้ายเป็น อุทยานแห่งชาติขุนสถานมีทั้งหมด 4 คลิปนะทุกคนอย่าลืมย้อนไปดูนะคะ ต่อเนื่องกันไปเลยสำหรับการเที่ยวน่านครั้งนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันจุใจมากๆ เหมือนจะไปเกือบๆทั่วเลยนะแล้วรอติดตามคลิปหน้าแล้วกันนะคะ ว่าพิมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนอีกนะจ๊ะ โอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ